สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องราวของเสือสมิง ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ เสือสมิง คือผีหรือปีศาจที่มีรูปร่างเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ออกอาละวาดกินคนเป็นอาหาร เชื่อกันว่าเสือสมิงเกิดจากเวทมนตร์คาถา ทางไสยศาสตร์ หรือเป็นเสือที่กินคนเข้าไปมากๆแล้ววิญญาณของคนที่ถูกกินเข้าไป สิงอยู่ในเสือตัวนั้น จนกลายเป็นเสือสมิง เสือสมิงโดยปกติ จะมีร่างเป็นคนแต่สามารถแปลงร่างเป็นเสือได้ในเวลากลางคืน เมื่อออกล่าเหยื่อจะแปลงร่างเป็นบุคคลต่างๆนานา เพื่อล่อลวงเช่นแปลงเป็นลูกเมียของเหยื่อ หรือแม้กระทั่งแปลงเป็นพระธุดงค์ก็มี เสือสมิงตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง เชื่อว่า เป็นเจ้าป่าเจ้าเขา หรือพระภูมิเจ้าที่ ที่ดูแลรักษาปกป้องป่า จึงมีความเชื่อและข้อปฏิบัติว่าห้ามล่าสัตว์หรือตั้งห้างบริเวณที่เป็นโป่ง ซึ่งเป็นแหล่งที่เป็นที่ชุกชุมของสัตว์ป่า มีผู้ที่เคยพบเห็นเจ้าของโป่งในเวลากลางคืน โดยอ้างว่ามีดวงตาสามดวงตาดวงที่สามอยู่ตรงกลางหน้าผาก และเป็นสีเขียวเรืองแสงในความมืด มีเรื่องเล่ากันของชาวกะเหรี่ยงว่า ผู้ที่พบเจอเสือสมิง มักจะปรากฏเป็นผู้หญิงหรือเมีย เข้ามาตามถึงในป่าโดยแจ้งว่าลูกป่วยให้กลับบ้าน ถ้าลงไปก็จะถูกฆ่าตาย บ้างถึงกับว่าเมื่อมีผู้ไม่ยอมลงไปสักพักก็จะกลับมาใหม่ พร้อมด้วยคนอีกสี่คน หามคานใส่ศพของลูกหรือเมียมาก็มี มีบางคนที่ยิงปืนเข้าใส่เช้ามาเมื่อลงจากห้างพบว่ามีรอยเท้าเสือขนาดใหญ่เพ่นพ่านอยู่บริเวณนั้น โดยเชื่อว่าคนสี่คนที่เห็นว่าหามคานมานั้นคือขาสี่ขา ของเสือนั่นเอง นอกจากนี้แล้วชาวปกากยอ หรือกะเหรี่ยงสกอ ยังเชื่อว่า มีเสือสมิงตนหนึ่ง อาศัยอยู่ในถ้ำแม่อุสุ ซึ่งเป็นถ้ำใหญ่ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยจังหวัดตากอีกด้วย ทำไมต้องโยนไม้ขีดไฟให้เสือสมิง เสือสมิงคือคนที่แปลงตัวเป็นเสือได้ เพราะการปลุกเสกด้วยเวทมนต์ ส่วนหนังสือบางเล่มบอกว่า เสือสมิงหาใช่เสือจริงๆไม่ หากแต่เป็นผีป่าผีโป่ง หรือแม่มด หมอผี และผู้ทรงคุณวุฒิที่มีอิทธิฤทธิ์สามารถแปลงตนเป็นเสือได้ ชาวป่าบางคนก็ว่าเสือสมิงคือเสือจริงๆที่ถูกคนฆ่าตาย และกลายเป็นเสือสมิง แปลงตัวมาหลอกคนไปกินเสียบ่อยๆ เสือสมิงคือเสือผีที่แปลงร่างเป็นคนได้ แล้วมาล่อคนไปกิน นี่คือคำนิยามของเสือสมิงของอีกที่มาหนึ่งนะครับ โดยที่เขาได้เล่าเป็นนิทานว่า วันหนึ่งได้เข้าป่ากับพวกพราน และได้ไปเจอเสือสมิง เสือสมิงชอบหิ้วย่ามและห่อผ้าติดตามกับตัวเสมอ นี่เป็นลักษณะสำคัญอันหนึ่งของเสือสมิง เพราะย่ามหรือห่อผ้าที่ว่านั้น จริงแท้ก็คือหัวใจที่แยกออกมาจากตัวของมัน คืนวันหนึ่งขณะนายพรานได้ออกไปนั่งห้างยิงสัตว์ ก็มีชายคนหนึ่งเดินสะพายย่ามมา แล้วเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า มาหน่อย ลงมาคุยกันหน่อยเถอะ เสียงชายแปลกหน้าตะโกนเรียก นายพรานคิดว่าเป็นคนหลงทางมา ต้องการหาเพื่อนฝูงอยู่ด้วย จึงโยนไม้ขีดไฟลงไปให้ อ้าว งั้นช่วยจุดไฟหน่อย นายพรานส่งเสียงลงไป ปรากฏว่าชายคนนั้นรับไม้ขีดไฟไปแล้ว เขาไม่สามารถจุดไฟได้ ก็เพราะมือของมันก็คืออุ้งตีนเสืออย่างไรเล่า อุ้งตีนเสือใหญ่เทอะทะ จะหยิบก้านไม้ขีดไฟเล็กๆมาจุดได้อย่างไร นายพรานจึงบอกพรรคพวกให้เล็งปืนไปที่ย่ามของชายแปลกหน้า และหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น ปัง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  แล้วทันใดนั้นชายแปลกหน้าก็กลายร่างเป็นเสือ นอนตายอยู่ตรงนั้น นี่แหละคือคำตอบ เรื่องเสือสมิงกับไม้ขีดไฟ ที่ได้มีการกล่าวขานกัน ในการทดสอบว่าใช่เสือสมิงหรือไม่ เสือสมิงที่สำแดงร่างเป็นพระธุดงค์ได้นี้ ได้มีเรื่องเล่าขานกันมา เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วว่า มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้ธุดงค์ผ่านไปถึงสำนักสงฆ์ที่มีลักษณะวิเวกเปลี่ยวร้าง ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา ครั้งแรกเห็นไกลๆ นึกว่าไม่มีพระจำพรรษาอยู่เลย แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปจริงๆ กลับมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่รูปหนึ่ง มีหน้าตาดุน่ากลัว อย่างที่เรียกว่าดุอย่างเสือ พูดจาด้วยสำเนียงฟังดูแปลงหู ภายในสำนักสงฆ์ วางข้าวของอัฐบริขารดูรกรุงรังไม่เป็นระเบียบ พระหน้าตาดุรูปนั้น ชวนให้พระธุดงค์จำวัดอยู่ด้วยกันในสำนักสงฆ์ โดยอ้างว่าแถวนี้เสือดุ แต่พระธุดงค์ปฏิเสธ บอกแต่ว่าตั้งใจจะขึ้นมาขออนุญาตปักกลดภาวนาอยู่ที่ลานกว้างด้านหน้า ถัดออกไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตร หลังจากพูดคุยกันอีกคำสองคำก็ลากลับ พระธุดงค์เคยได้ยินมาเหมือนกัน เรื่องพระกลายเป็นเสือสมิง โดยอธิบายไปว่าเสือบางตัว หรือคนที่เคยเล่นคุณไสยอย่างหนัก จนกลายเป็นเสือ บางคนบางครั้งชอบอวดวิชา ด้วยการจองเวรขบกัดแต่พระธุดงค์ จนในที่สุด สามารถกลายร่างเป็นพระธุดงค์ได้ โดยใช้อาคมแก่กล้าของตน แต่พระธุดงค์รูปที่กำลังเล่าถึงนี้ ก็มีวิชาไม่เบา ท่านมีควายธนูทำด้วยไม้ไผ่ ติดอยู่ในย่าม เย็นวันนั้นพอปลักกดเสร็จก็โอมอ่านคาถาปลุกควายธนูของตน แล้ววางขวางไว้หน้ากลด อธิษฐานว่าใครมุ่งร้ายจึงให้ราวี คืนนั้นได้เรื่อง ขณะที่พระธุดงค์นั่งภาวนาอยู่ในกลด ได้ยินเสียงควายธนูหายใจฟืดฟาน เดินวนเวียนอยู่รอบกลด สักพักได้กลิ่นสาบเสือโชยมาอย่างแรง จากนั้น ฟังคล้ายกับควายธนูของท่าน ตะกุยดิน ทะยานไปข้างหน้า สู้กับอะไรบางอย่างอยู่ในความมืด นานสักประมาณสิบนาทีก็เงียบสนิท ตอนเช้า ท่านจึงออกจากกลดมาเก็บควายธนู มาเก็บควายธนู ซึ่งก็ได้กลับมายืนนิ่งอยู่หน้ากลดเป็นที่เรียบร้อย ห่างออกไปประมาณสิบเมตร รอบบริเวณมีร่องรอยดินและหญ้าถูกตะกุย เหมือนสัตว์ใหญ่สองตัวสู้กัน เมื่อพระธุดงค์ขึ้นไปบนสำนักสงฆ์เพื่อจะลาเดินทางต่อไป ก็พบพระหน้าดุรูปนั้น นอนแบอยู่บนเสื่อ ท่าทางอิดโรย เหมือนไม่ได้นอน จีวรบางแห่งมีรอยขาด แต่ยังแข็งใจพยุงตัวเอง ขึ้นเอ่ยปากชวนให้พระธุดงค์อยู่ต่ออีกคืน แต่พระธุดงค์ปฏิเสธ จากนั้นจึงอำลาเพื่อธุดงค์ไปยังที่แห่งอื่นต่อไป เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาแต่นมนาน จึงมีความน่ากลัว ของศาสตร์อาถรรพ์ที่มีปรากฏขึ้นว่า เสือที่ดุร้ายและมักชอบจับคนกินเป็นอาหาร เมื่อกินคนมากเข้า วิญญาณคนที่เสือกินเข้าไปนั้น ก็อยู่สิงสู่ในกายเสือ ทำให้เสือตัวนั้นมีความเป็นอาถรรพ์ สามารถจำแลงแปลงกาย บิดเบือนตนเสือ ให้กลายเป็นใครต่อใครก็ได้ เพื่อเที่ยวหลอกล่อคนที่เป็นเหยื่อให้หลงกล ทำให้จับกินได้ง่ายขึ้น ครั้นยิ่งกินคนมากขึ้น วิญญาณ ก็ยิ่งสิงสู่ในตัวเสือมากเข้าเท่าใด เสือตัวนั้นก็ยิ่งมีฤทธิ์มีอำนาจมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ ซึ่งเรื่องความเป็นมาของเสือมิใช่มีแต่เสือมันกินคน แล้วมันก็จะกลายเป็นเสือสมิงได้เท่านั้น มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดความเป็นเสือสมิงได้ก็คือ พวกที่เรียนวิชาเสือ คือการเรียกเอาวิญญาณเสือนั้นมาเข้าสิงในตน ผนวกกับคนผู้นั้น ร่ำเรียนอาคมในทางเดรัจฉานวิชาด้วย เมื่อนานเข้าเกิดการรวมตัวในทั้งสองเรื่องที่กล่าว คือทั้งวิชาเรียกเสือและอาคม ทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นเสือสมิง ครั้นเสือตนนั้นได้ไปกินคนเข้า ก็จะกลายเป็นเสือสมิงโดยสมบูรณ์ มีเรื่องเล่าขานและค่อนข้างดังมากเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว และดูเหมือนว่ากลายเป็นข่าวลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ของประเทศ ว่ามีชาวบ้านทางภาคเหนือ ได้รับความเดือดร้อนที่ว่ามีเสือตัวใหญ่เข้าไปทำร้ายคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านมาก จึงได้ไปขอความคุ้มครอง จากทหารหน่วยตชด.เพื่อเข้ามาดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้าน ฝ่ายทหารหน่วยตชด.จึงส่งกำลังเข้าไปคุ้มครอง และได้ล่าเสือตัวนั้นไป ในเวลากลางคืนคืนหนึ่งนั้น ฝ่ายตชด.ได้จัดกำลังตรวจตาหน่วยหนึ่ง และส่วนที่เหลือก็เข้าที่พักบนศาลาที่จัดกันไว้ เป็นที่พักผ่อนนอนหลับ และในตอนดึกคืนนั้น ศาลาที่หน่วยตชด.พัก เกิดสั่นไหว โยกเอน เมื่อทหารที่นอน ตื่นกันลุกขึ้นมาดู กลับเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ ยืนอยู่ที่โคลนเสาศาลา กำลังตชด.หน่วยนั้น ได้ยิงใส่เสือโคร่งใหญ่นั้น ทำให้เสือตัวนั้นบาดเจ็บและหายไปในความมืด ครั้นรุ่งเช้า หน่วยตชด.จึงทำการติดตาม และแกะรอยเสือตนนั้นไป จากการติดตามรอยเลือดนั้นปรากฏว่า ตชด.ที่ติดตามนั้น เห็นเนินดินแล้วจึงตัดสินใจ ในความสงสัยกันบางอย่าง จึงขุดหลุม เปิดเนินดินนั้น เมื่อขุดลึกไปพอประมาณก็ต้องอึ้งไปทั้งหมด เพราะสิ่งที่เห็นในหลุมนั้นปรากฏว่า เป็นศพผู้ชายคนหนึ่ง แต่ตัวท่อนล่างนั้นเป็นสภาพของเสือลายพาดก่อน ดูเหมือนว่าเป็นการกลายร่างจากเสือเป็นคน ที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเอง จากการถามที่มาของศพชายผู้นี้ ได้ความว่าเป็นคนในหมู่บ้านย่านนี้ และสาเหตุที่ตายเพราะผิดผีจึงตาย ประเด็นน่าสนใจอยู่ที่ว่า ชายผู้นี้ผิดผีอะไร อย่างไร ซึ่งไม่ได้กล่าวถึง จึงยากต่อการวิเคราะห์ได้นั่นเอง